พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ มารู้จักกับโปรที่ 2 ครับ ชื่อว่าร้านต้าหลีสุกี้โบราณครับ ตั้งอยู่ที่เลียบด่วนกาญจนาแยกฝูงลิงนะครับ
ครับ
โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราไปถึงบอกว่ามาจากรายการเราเนี่ยเขาจัดให้เลย 10% สำหรับค่าอาหาร ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2566 ครับผม
เมนูแนะนำของทางร้านเนี่ยก็มีดังนี้เลยครับ เมนูเซตสุกี้โบราณที่มีราคาให้เลือกหลากหลาย เซตที่ทางร้านเนี่ยแนะนำก็คือเซตสุดคุ้มครับกับราคา 899 บาท ในเซตเนี่ยประกอบไปด้วยชุดผักเพื่อสุขภาพ สันคอหมูคุโรบุตะ สันนอกสไลด์ 3 ชั้นสไลด์ แกงรวมลูกชิ้น ไก่ทอดราดซอส ชุดทะเล ชุดหมู และไก่หมัก ที่ราดมาด้วยซอสสูตรลับสไตล์ต้าหลี น้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ที่ทางร้านเนี่ยทำเอง ทานคู่กับหมูที่นำไปต้มกับน้ำซุปกระดูกหมูแล้วก็ฟินไม่ไหวไปเลยครับ สุกี้แห้ง เมนูทีเด็ดที่อยู่คู่ต้าหลีสุกี้โบราณมาอย่างยาวนาน ความเด็ดเต็ม 10 ความฟินเต็มร้อยไปเลย ผัดหมี่ฮ่องกงกุ้ง ใครได้มาทานแล้วต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือรสมือแม่ที่คุ้นเคยคั่วไก่เป็นอีกหนึ่งเมนูครับที่อยู่คู่ต้าหลีสุกี้โบราณมาอย่างยาวนานด้วยเทคนิคการผัด ที่ทำให้มีกลิ่นหอมจากกระทะครับทำให้ใครที่ได้ทานเนี่ยต้องติดใจ กุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งตัวโตๆกับวุ้นเส้นหนึบๆคลุกเคล้ากับน้ำซอสที่รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมลงตัว หมูกรอบ หนังกรอบๆเจอกับน้ำจิ้มซีอิ๊วหวานสูตรเด็ดของทางร้านสายหมูกรอบเนี่ยถูกใจสิ่งนี้แน่นอน มีกระเฉดกุ้งสดเมนูทีเด็ดความอร่อยครับ เส้นหมี่ที่ผ่านการผัดจนได้กลิ่นกระทะหอมๆ กุ้งตัวโตๆทำให้ทุกอย่างในจานนี้เนี่ยขึ้นหิ้งเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ห้ามพลาดเลยครับ
อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ ร้านต้าหลีสุกี้โบราณนะครับโปรโมชั่นครับ บอกว่ามาจากรายการเราไปถึงเขาจะจัดส่วนลดทันที 10% สำหรับค่าอาหาร ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2566 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย